ครับ ซึ่งวันนี้จะแนะนำในเรื่องหลักการแปล ทั้งหมดมันมีเก้าประการ แต่ในบรรดาเก้าประการนั้น ประการที่สำคัญก็คือสี่ข้อแรกเนี่ยสำคัญ เพราะฉะนั้นจำเป็นนะครับที่จะต้องรู้ว่าไอ้สี่ข้อแรกเนี่ยมันมันมีอะไรมายังไงเป็นยังไงไปยังไงบ้าง อารัปปนะครับข้อหนึ่ง อารัปปนะนั้นนะแบ่งออกไปเป็นสองคือ อารัปปนะ นาม สองอารัปปนะนิบาตเคยพูดแล้วนะครับอันนี้ อารัปปนะนามกับอารัปปนะนิบาต อารัปปนะนาม หมายถึง นามที่เอาไปแจกด้วยวิภัตติทั้งเจ็ดอยู่ในหมวดอารัปปนะ แปลว่าแน่ดูก่อนข้าแต่ แปลว่าแน่ดูก่อนข้าแต่นะครับอารัปปนะนาม ก็คือที่มันเอาไปแจก ด้วย วิภัตติทั้งเจ็ดนะครับมันเอาไปแจกด้วยวิภัตติทั้งเจ็ดตัวนี้ศัพท์อะไรก็ตามครับที่เป็นอารัปปนะเรียกว่าอารัปปนะนาม อารัปปนะนิบาตนะครับทั้งหมดมีสิบตัว สิบตัวจำเป็นต้องจำไหมมันก็ก็จำเป็นอยู่นะครับ จำเป็นอยู่ ถ้ารูปไหนที่ท่องมายักเคพันเตปทันเตพเนอาวุโสเรอเรเหเชเหล่านี้ ถ้าถามผมให้น้ำหนักตัวนี้แค่ไหน ผมให้น้ำหนักมัน สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ร้อยจากร้อยนะครับเอาแค่สิบพอคือไม่ต้องไปสนใจอะไรมันมาก แต่จะไม่สนใจเลยก็ไม่ได้ แต่เนื่องให้น้ำหนักน้อยเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่า เวลาแปลยังไงมันก็ต้องมา number one ครับ มาที่หนึ่งอยู่แล้วเราไม่มีพลาด สอง ศัพท์อารัปนะไม่มีการผสมผสานด้วยวิภัตติ คือมันมาโดดๆตาตะปุริสะ มุนิ เศรษฐิ วินยุกุละคือมันเป็นศัพท์เดิมมาเพราะฉะนั้นเราสามารถเดาได้ว่านี่คืออารัปนะ ผมเลยให้น้ำหนักความสำคัญของมันไม่เยอะ ส่วนนิบาตอารัปนะตัวนี้ ตายตัวไม่มีการแจกวิภัตติใดๆทั้งสิ้นนะครับ มียักเค พันเต พระทันเต พระเน อาวุโส เรอะเรเหเชหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า พันเตพระทันเตพระเน อาวุโสเรเรเหเชหายไปไหนตัวหนึ่ง พระเนมีแล้วครับ เอาครับประมาณสิบตัวครับเอาประมาณไว้ก่อน มันหายไปตัวหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหายไปตัวเนี่ย ฮะ ไม่ใช่ยะเกสรวมสรวมชีพหรือขอเดชะพันเตพระทันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญ อาวุโสเนี่ยท่านผู้มีอายุ พระเนพระนาย เรเรเว้ยเว้ยเฮเฮ้ยเชแม่ฮะ เอออัมโพเนี่ยท่านผู้เจริญหายไปนะหายไปตัวหนึ่งครับแน่อัมโพ ครับตายตัว คือมันมาก็มาแบบนี้ตายตัวของมันครับมันไม่ มันไม่มีการเปลี่ยนแปลงตัวเองใดๆทั้งสิ้นครับสิบตัวนี้ นะครับต่อไปนิบาตต้นข้อความมารู้จักนิบาตต้นข้อความนิบาตต้นข้อต้นข้อความนั้นมีสองประเภท นะครับ มีสองประเภท อันนี้สองประเภทนี้ผมแยกเอาเองนะครับประเภทที่หนึ่ง ก็คือ ประเภท เรียงไว้ ต้นประโยค ประเภทที่สองนะครับก็คือ เรียงไว้เป็น ที่สอง ของประโยค ต้องมีเท่านั้นด้วยนะ เหมือนที่จาปนะตัวที่ผมพาแปลไปซึ่งหลักการเหล่านี้เนี่ยผมพูดมาหมดแล้วเราแปลมาหมดแล้วนะครับแต่ว่ามาทบทวนในเรื่องของหลักการด้วย เรียงไว้ต้นประโยคมีหลายตัวมากนะครับ มีหลายตัวมาก อย่างเช่นอาถะ ครั้งนั้น นะอาถะครั้งนั้นสเจ ถ้าว่า ยะทิหิว่า อะไรอีกนะ เอาผมจะทิ้งไว้แค่นี้นะครับเอาเอาแค่นี้ก่อนที่พอนึกได้ ทีนี้เรียงไว้เป็นตัวที่สองของประโยคเท่านั้น คือ หิ จะ ปนะ กิระ ขะลุ สุทัง เจ อ่ะนะครับ ก็ จะเอาประเภทนี้มา ซึ่งถ้าท่านเขียนไปแล้วเนี่ยก็นิมนต์ เก็บเอาไว้ เอาไว้ดูด้วยว่าอันนี้คือประเภทที่แปลเป็นที่หนึ่งและก็แปลเป็น เป็นที่เป็นที่สองของการแปลแต่ว่าการเรียงศัพท์นั้น มันอยู่ที่การเรียงศัพท์ครับเรียงไว้ต้นประโยคคือตัวที่หนึ่งพอเริ่มต้นมาปั๊บมันขึ้น นิบาตพวกนี้ พอ บางนิบาต เรียงไว้เป็นตัวที่สองมีอยู่สองประเภทนะครับ สามประเภทกาลสัตตมี นะครับ กาลสัตตมีนั้น ผมแบ่งออกมาเป็น สองประเภท สองประเภทอีกนะครับประเภทที่หนึ่งก็คือ นิบาตกาลสัตตมีโดยตรงนะครับคำว่านิบาตนั้นหมายความว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะศัพท์มาอย่างไรก็อยู่อย่างนั้นนิบาตบอกกาลสัตตมีอย่างเช่นอาถะครั้งนั้น อาถะครั้งนั้นตะทา อิธานิ อัจฉะ เป็นต้นเยอะมากครับ อันนี้ถือว่าเยอะมากนิบาตกาลสัตตมี ประเภทที่สองก็คือ ศัพท์สัตตมี วิภัต ศัพท์กาลสัตตมีวิภัต ที่บ่งบอกถึง การเวลาครับ อย่างเช่นคำว่า ตสมิงสมะเย ตสมิง ตสมิงทิวะเส ตังทิวะสัง เอกทิวะสัง เป็นต้นครับคืออะไรก็ตามที่มันเป็นศัพท์ กาลสัตตมีที่บ่งบอกศัพท์สัตตมีวิภัตด้วยนะครับบางครั้งอาจจะไม่ใช่สัตตมีวิภัตแต่โดยมากมันก็เป็นสัตตมีวิภัต นะมีอยู่สองประเภทที่บ่งบอกถึงการเวลา นะที่บ่งบอกถึงการเวลาซึ่งศัพท์พวกนี้เนี่ยมันก็จะแปลเป็นอันดับที่สามตามหลักการแปลนะครับ นั้นพอมาถึงศัพท์ประธานตรงนี้ นะผมแนะนำเบื้องต้นว่าในลักษณะของประธานนั้นให้ดู หนังสือ แปลโดยพยัญชนะ เป็นหลัก แล้วสังเกต ว่า แล้วสังเกตว่า ศัพท์ไหน น่าจะอันนี้คือการเดานะครับ เป็นปฐมาวิภัต ผมให้หลักการอย่างนี้ไปก่อนเพราะว่า เพราะว่าเวลาเราแปลเนี่ยอย่างศัพท์บาลีเนี่ยว่าถ้าดูในเอกสารที่ผมแจกไปให้นี่มึนตึ๊บเลยครับ มันจะไม่เห็นศัพท์แล้ว นั้นวิธีแก้ก็คือ ไปดูหนังสือโดยพยัญชนะ วันนี้ยังไม่ได้แจกครับหนังสือโดยพยัญชนะวันนี้ยังไม่แจกเดี๋ยววันหน้าจะแจกแต่ว่าตรงนี้เนี่ยผมจะให้ดู แบบและคือแนวการแปลก่อน ส่วนท่านใดนะครับที่อยากจะได้ไฟล์แปลโดยพยัญชนะเป็นไฟล์เลยนะครับ แปลทุกหน้า ก็มีนะครับเดี๋ยวส่งไปให้ ให้ดูหนังสือโดยพยัญชนะ ว่าศัพท์ไหนมันแปลว่าอันว่าดูความน่าจะเป็น แล้วไปสังเกตว่าศัพท์นั้นมันเป็นปฐมาวิภัตติไหม ให้สังเกตแค่นี้ให้ดูว่ามันเป็นปฐมาวิภัตติไหม ทีนี้การดูว่าเป็นปฐมาวิภัตติไหมเราก็เราก็จับเอาประเด็นหลักมาสิครับปุงลิง ปุงลิงปฐมาวิภัตติคืออะไรครับปุริ โสแล้วก็พหูจนะปุริสานี่ครับจับเอาอย่างนี้มา อิทธิลิงจะมาเป็น เป็นอะไรครับเป็น อ่าอิทธิอิทธินะครับ อิทธิโยเออนารีครับขออภัย นารี นาริโย ถ้าเป็นนปุงสกลิง เป็นอะไรครับเป็นกุลัง กุลานิ พอเราดูจากคำแปลแล้วนะครับสังเกต เวลาแปลเริ่มต้นแรกๆเนี่ย จะต้องใช้หลักการ ใจเย็นพิจารณาให้เยอะ คือไม่ต้องรีบครับ ไม่ต้องรีบ ถ้ารีบจะแปลไม่ได้คือแปลได้อยู่แต่มันมันมัน มันจำได้ไม่นานไม่เหมือนกับเรานั่งมอง พอดูเขาแปลว่าเอ๊ะศัพท์นี้แปลว่า เอ่อ อันว่ามหาชนสมมตินะครับ นี่ความน่าจะเป็นที่เราเดาว่าปฐมาวิภัตติมันมีรูปยังไงที่ผมเอาตรงนี้ขึ้นมาเนี่ย ปฐมาวิภัตติมันมีรูปยังไงเราจับหลักของปฐมาวิภัตติเลยปุริโสปุริสาอันไหนก็ตามที่ลงท้ายด้วยโอ อันไหนก็ตามที่ลงท้ายด้วยอาต้องพิจารณาเป็นพิเศษ <laughs> นี่หลักการเดาพิจารณาเป็นพิเศษ หรือถ้าศัพท์นั้นเป็นอิทธิลิงลงท้ายด้วยอีลงท้ายด้วยอีโยพิจารณาเป็นพิเศษ หรือศัพท์นั้นเป็นนปุงสกลิงลงท้ายด้วยอังลงท้ายด้วยอานิ ปัญหาก็คือว่า เอ่อเราไม่รู้ว่ามันเป็นลิงอะไรเราก็เลยต้อง เล็งไอ้หกตัวนี้ไว้ก่อนว่ามันน่าจะเป็นอะไร คือมันลงท้ายด้วยอะไร ที่ผมบอกว่าต้องพิจารณาศัพท์ นะครับต้องพิจารณาศัพท์ละ อันนี้คือหลักการสังเกตประธานต่อไปตัวขยายประธาน ตัวขยายประธานมันเป็นยังไงก็คือ ทุกศัพท์ ที่อยู่หน้าประธาน แค่นี้ครับ ศัพท์ไหนก็ตามที่มันอยู่ข้างหน้าประธานคือหน้าที่ตัวที่แปลว่าอันว่าตัวนั้นเรียกว่าตัวขยายประธาน ไม่มีอะไรที่ต้องอธิบายเยอะนะครับตัวนี้ตัวขยายประธานต่อไปกิริยาในระหว่าง กิริยาในระหว่างนะครับมี น่าจะห้าตัว มีห้าตัว อันตะ มานะตะ ตูนะ ตวา ตวานะ ทีนี้ในบรรดาห้าตัวนี้ครับที่มันเป็นกิริยาในระหว่าง บรรดาห้าตัวนี้สามตัวหลังคือตัวนะตวาตวานะเนี่ยเขารวบยอดเหลือตัวเดียวคือตวา นะครับ เขารวบยอดเหลือตัวเดียว คือตวา ตัวนะตวาตวานะเนี่ยรวบยอดเหลือตัวเดียวคือตวานะครับ แต่บางครั้งก็จะเห็นตวานะโผล่มา บางครั้งแปลงตวาเป็นอย่างอื่นก็มี ส่วนตะปัจจัยนั้นนะก็คือเป็นลำดับของกิริยาในระหว่างอยู่แล้ว นะนี่คือตัวหลักๆของกิริยาในระหว่างทีนี้ สิ่งที่เรารู้กิริยาในระหว่างพอสรุปได้ ตัวหลักจริงๆพอสรุปออกมาแล้วเป็นอันตะ มานะและตวาครับ ที่ชัดเจนที่สุด นี่คือตัวหลักๆนะครับส่วนไอ้ตะปัจจัยนั้น มาเป็นบางครั้งแต่ก็มีครับมีอยู่ แต่ว่าตัวที่ใช้เยอะ อันตะ มานะตวา อันนี้ใช้เยอะครับ ตัวขยายกิริยาในระหว่างก็เหมือนกับตัวขยายประธานนะครับก็คืออยู่ข้างหน้ากิริยาในระหว่าง ทุกศัพท์ที่อยู่ข้างหน้ากิริยาในระหว่างครับไม่ว่าจะเป็นศัพท์ไหนก็ตามนะครับ ทุกศัพท์ ที่อยู่หน้ากิริยาในระหว่างนะครับ ทุกศัพท์ไม่ว่าจะเป็นศัพท์ไหนก็ตามนะครับต่อไปกิริยาคุมภาคนะครับกิริยาคุมภาคมีสองประเภท มีสองประเภทนะครับคือหนึ่ง กิริยาอาขยาต สอง กิริยากิจ กิริยาอาขยาตก็คือมัน ประกอบด้วยวิภัตติแปดหมวดครับ คือธาตุอะไรก็แล้วแต่ที่ประกอบด้วยวิภัตติแปดหมวดติอันติสิทะมิมะนะ สองนะครับก็คือกิริยากิจกิริยากิจนี้เปิดหัวด้วยตะปัจจัยเป็นกิริยาคุมภาคนะครับ บางครั้งเป็นอนิยะครับบางครั้งเป็นตัพพะ ตพะนี่มีแน่นอนนะครับแต่บางครั้งอนิยะซึ่งไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่ นะครับอันนี้กิริยากิจทีนี้การสังเกตครับ นอกจากรู้ว่าเป็นกิริยาคุณภาคแล้วการสังเกตครับ สังเกตกิริยาคุณภาคเนี่ยสังเกตยังไง คือดูว่า ศัพท์นั้นๆอยู่ สุดท้าย ก่อนจะ จบประโยค หรือไม่ ดูว่าศัพท์นั้นๆเนี่ยอยู่สุดท้ายก่อนจะจบประโยคหรือไม่ ให้ไปดูตรงนั้น ทีคำว่าจบประโยคคืออะไร ในหนังสือ เอ่อแปลนะครับที่ท่านระพี ถือมานั้นๆหนังสือแปลที่เป็นหนังสือเลยนะครับ คำว่าจบประโยคคือ ต้องต้องต้องดูคำนี้คำว่าจบประโยค คือ เครื่องหมายนี่ครับ เครื่องหมาย จุด ไข่ปลานะครับเขาเรียกว่าจุดไข่ปลาเนี่ยหนึ่งคือเครื่องหมายจุดไข่ปลา สอง นะครับ คือเครื่องหมาย ลูกน้ำ สามนะครับ สี่เขาเรียกเครื่องหมายอะไรไม่รู้ครับเนี่ย อันนี้เขาเรียกเครื่องหมายอะไรครับ เอกภาษาไทยให้เอกภาษาไทยบ้าง อ้าวห้านะครับ คือเครื่องหมายอันนี้พอรู้เขาเรียกคอลอน <laughs> มีเออมีอยู่สี่เครื่องหมายครับในหนังสือนะครับในหนังสือ มีอยู่สี่เครื่องหมายทีนี้ในบรรดาสี่เครื่องหมายนี้ สามเครื่องหมายสุดท้ายนะครับ สามเครื่องหมายสุดท้ายนี้มีเฉพาะในเลขในเท่านั้น อ่านะครับ สามเครื่องหมาย สุดท้าย มีแต่ในเลขใน เท่านั้น นั่นหมายความว่าถ้าในเรื่องปกตินี่นะครับอันนี้ต้องต้องไปทำความเข้าใจตัวนี้นะ ต้องไปทำความเข้าใจแล้ว ว่าเครื่องหมายจบประโยคมันคืออะไรเครื่องหมายจบประโยคคืออะไรถ้าในเลขนอกทั่วไปคือจุดไข่ปลานะครับจุดธรรมดาเนี่ย แต่ถ้าเข้าไปในเลขใน มันจะมีตัวนี้ มันจะมีตัวนี้มันจะมีตัวนี้ นี่หลักภาษาไทยโดยตรงที่ มีหลายคนนักปราชญ์หลายคนเขาบอกว่าในบรรดาคนที่เขียนภาษาไทยที่ดีที่สุด ใช้เครื่องหมายภาษาไทยได้ถูกต้องที่สุดมีคนเดียวนะครับคือหลวงพ่อพุทธทาส นั้นไปอ่านหนังสือที่เป็นลายมือของท่านเห็นจุดแบบนี้บ้างเห็นจุดแบบนี้บ้างเห็นอย่างนี้บ้างเห็นแบบนี้บ้างเห็นหมดทุกเครื่องหมาย มันมีความหมาย นะมันมีความหมายแต่ความหมายยังไงผมก็เข้าไม่ถึงนะครับเครื่องไอความหมายของท่านเนี่ยท่านหมายความว่าอย่างไร ตรงนั้นเนี่ยไม่ทราบ แต่ที่แน่ๆคือท่านใช้เครื่องหมายนี้จนคุ้มค่า แต่ หลายท่านเหมือนกันก็ไม่รู้ว่าจบประโยคมันจบยังไงครับเขียนภาษาไทยแล้วจบประโยค อันนี้น่าคิดนะครับ อ่านะครับมาตัวขยายกริยาคุมภาคก็คืออยู่หน้ากริยาคุมภาคทุกศัพท์ที่อยู่หน้ากริยาคุมภาค ทุกศัพท์ที่อยู่หน้ากริยา คุมภาคนะครับ คือมันจะมีกี่ศัพท์ก็ช่าง นะครับมันจะมีกี่ศัพท์ก็ช่าง ถ้ามันอยู่ข้างหน้ากริยาคุมภาคนั่นเรียกว่า ตัวขยายกริยาคุมภาค คร่าวๆเท่านี้ทบทวนในหลักการแปลทั้งเก้าประการ